สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครแม่สอดทุกท่าน ผมนายประสานมั่นมากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลนครแม่สอด สืบเนื่องจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตากได้เห็นชอบให้มีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดซึ่งได้หมดวาระลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกำหนดรับสมัครรับเลือกตั้ง ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และกำหนดวันเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสมัครได้ที่ห้องเพชรน้ำหนึ่งชั้นหกอาคารศูนย์ส่งเสริมอาชีพชุมชนเทศบาลนครแม่สอดระหว่างวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านไปใช้สิทธิ์เลือกสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดและนายกเทศมนตรีนครแม่สอดณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาขอบคุณครับ